โฟร์ที แล้วไง ช่วยไม่ไหว พี เอฟ ยู พ่าย เอ็น อี ซี Red Rocket ของอัจฉราพรคงยศ หนึ่งต่อสาม เซตศึกวีลีกญี่ปุ่น สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ การแข่งขันวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่ง เอ็น อี ซี Red Rocket แชมป์เก่านะครับ อันดับ สี่ ของตาราง ต้นสังกัดของเพียวอัจฉราพรคงยศนะครับ หัวเสาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ มีคิวพบกับ พี เอฟ ยู Blue Cat ทีมอันดับ แปด ของตารางนะครับ ที่นำมาโดย โฟร์ที ทรานที่ทานทุยนะครับ สตาร์คนดังจากวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามนะครับ ในเกมนี้นะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่านะครับ เอาชนะ พี เอฟ ยู Blue Cat ไปแบบสุดมันเลยนะครับ สามต่อหนึ่ง เซตนะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า นะครับ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ นะครับโดยได้รับรางวัล วี โอ เอ็ม นะครับ หรือว่า V League of the Match เปรียบได้กับรางวัล เอ็ม วี พี Most Valuable Player หรือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่านะครับ ซึ่งตกเป็นของฟุรุยะหัวเสาหมายเลข สิบเอ็ด ของ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับ ต้องบอกว่าบอลแรกของเพียวนะครับ ในเกมนี้ถือว่าเล่นได้เยี่ยมเลยนะครับ เล่นฉลาดขึ้นจากแมตช์ก่อนๆนะครับ แล้วก็เล่นแบบเนียนกริบเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การตบเนี่ยก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็บล็อกเนี่ยก็สุดเหมือนกันนะครับบล็อก โฟร์ที ไปหลายลูกเลยนะครับ บล็อกแบบเต็มเต็มมือเนี่ยก็หลายลูกเหมือนกันนะครับ บอลแรกเนี่ยถวายพานเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็มีช่วงแผ่วๆนะครับ ช่วงท้ายเซตบ้างนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยเกมนี้ก็เล่นดีนะครับ ซึ่งโปรแกรมต่อไปนะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket เนี่ยมีคิวพบกับคุโรเบะนะครับ ต้นสังกัดของบีมพิมพิชยานะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะครับ ซึ่งเรามาลองฟังคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นและเวียดนามกันสักนิดดูนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างต่อเกมดังกล่าวนะครับ ซึ่งชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าขอแสดงความยินดีกับชัยชนะครั้งที่ ห้า และครั้งที่ สอง ติดต่อกันในวันนี้ เอ็น อี ซี และ พี เอฟ ยู วันนี้เป็นวันแห่งรอยยิ้ม ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เอ็น อี ซี ฉันดีใจที่เราชนะ พี เอฟ ยู ได้ โปรดชนะแมตช์วันพรุ่งนี้ด้วย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าขอบคุณที่ทำงานกันหนัก โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าทีมรุกอยู่ในสภาพดีเยี่ยม ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวชื่นชมอัจฉราพรนะครับ สุดยอดมากอัจฉราพรที่ทำผลงานได้ดีในเกมนี้ โดยในคอมเมนต์ต่อไปนะครับเป็นชาวเวียดนามนะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่าในแมตช์นี้ โฟร์ที สมควรได้รับ เอ็ม วี พี ถึงแม้ว่าคนอื่นจะได้รับไปแล้วก็ตาม โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าน่าเบื่อสุดๆคอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อมองดูโค้ชรู้สึกเหมือนว่ามันจะต้องแพ้อย่างรวดเร็ว อยากเห็นทุยเล่นให้กับทีมอื่น ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าตบติดบล็อกอัจฉราพรเยอะเลย ต่อมาครับทีมของทุยอ่อนแอเกินไป ฝืนมากมันจะบาดเจ็บเอาได้นะ โดยที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าเลิกดูแมตช์ของ พี เอฟ ยู แล้วรอไฮไลท์คลิปสั้นๆของ โฟร์ ที แล้วกัน ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าแทนที่จะนอนดูคลิปยาวๆถ่ายทอดสดมันทำให้จิตใจสงบได้ยาก โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า โฟร์ ที น่าเศร้าจัง เธอพยายามหนักมาก กลัวจะบาดเจ็บ คอมเมนต์ต่อมาครับ หลังจากจบฤดูกาลนี้ โฟร์ ที น่าจะออกจาก พี เอฟ ยู เร็วๆนี้ เพราะว่าเธอพัฒนาที่สโมสรแห่งนี้ไม่ได้ ซึ่งมีชาวเวียดนามท่านต่อมาครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายในญี่ปุ่น เพียงแต่ว่าทีมนี้ฟอร์มไม่ดีนะตอนนี้ ซึ่งท่านนี้ครับมาตอบกลับว่า โฟร์ ที สิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ สัญญาของเธอก็จะสิ้นสุดลง ฉันแค่หวังว่าหลังจากนั้นเธอก็จะไปเล่นต่อที่นั่น มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ดูการเล่นของยามาชิตะทำให้ความดันของฉันขึ้น ต่อมาครับ โฟร์ ที ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเล่นในทีมนี้ ซึ่งท่านต่อมาครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าอีกฝั่งอัจฉราพรกำลังบล็อกเธออย่างดุเดือด คอมเมนต์ต่อมาครับทำคะแนนผลงานสูงสุดในทีมแล้วเล่นได้ขนาดนี้โอเคแล้ว เพราะว่าเล่นกับ เอ็น อี ซี แชมป์เก่าปีที่แล้ว ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่ามี โฟร์ ที แต่ทีมไม่ชนะมันก็น่าเบื่อ โดยที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่า มีแต่แฟนๆบอลบ้าๆที่บอกว่าทุยเล่นไม่ฉลาด ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ซี สอง แย่ และโค้ชไม่มีคู่มือการใช้สำหรับ โฟร์ ที ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงไม่ให้ความสำคัญกับ โฟร์ ที สำหรับการเล่นเกมรุกของเธอ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าดูมาหลายแมตช์แล้วเห็นแพ้ตลอดเลย ซึ่งท่านนี้นะครับมาตอบกลับว่าต้องดูองค์ประกอบของทีม ถ้าอย่างนั้นก็ให้เธอกลับมาที่เวียดนาม และเล่นกับสโมสรคุณภาพต่ำสิ จะเห็นเธอพาทีมชนะแน่ โดยที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่าฉันหวังว่าทุยจะได้เข้าร่วมทีมที่แข็งแกร่งสม่ำเสมอและดียิ่งขึ้นไปอีก ทีมนี้ฉันก็บอกตลอดว่าทนไม่ไหวแล้ว ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าอยากไปไกลกว่านี้สโมสรควรเปลี่ยนโค้ชซะ ซึ่งท่านออกมาครับมากล่าวว่า โฟร์ ที ไม่ค่อยได้บอลมันก็จบยาก ต่อมาครับ ตั้งหน้าตั้งตารอดูอัจฉราพรพอๆกับทุยเลย ต่อมาครับ ตั้งแต่วิธีการเล่นบอล ไปจนถึงวิธีการกระโดดเล่นบอลสวยงามไปหมดสำหรับทุยของเรา คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันต้องบอกว่าทุยนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่อีกฝั่งก็บล็อกได้ดีเกินไป ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่าฉันไม่เข้าใจโค้ชสั่งการให้เล่นแผนแบบไหนกัน โดยที่ท่านต่อมานะครับ ก็มาแสดงความคิดเห็นเช่นเดียวกันนะครับ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมโค้ชของ พี เอฟ ยู ถึงไม่ถูกแทนที่โดยคนอื่น เมื่อผลงานของทีมอยู่ที่จุดต่ำสุดเสมอ ซึ่งท่านต่อมาครับมันกล่าวว่าผลงานของทุยดูเศร้า และฉันก็รอดูเธอ ทุยน่าเบื่อมาก คอมเมนต์ต่อมาครับ โค้ชหัวโบราณเกินไป ใช้งานทานทุยไม่เป็น ส่วนตัวรุกคนอื่นๆของ พี เอฟ ยู ก็เล่นได้แย่หมดเลย ครับสำหรับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลญี่ปุ่นบางส่วนนะครับ แล้วก็ทีมเวียดนามจะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนผลการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีกญี่ปุ่นนะครับของทีมอื่นนะครับ ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา คุรุเบะนะครับ ทีมของบีมแพ้โทเรแอโร่ทีมของไก่นะครับ ก็แพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต สามสิบต่อสามสิบสอง สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า นะครับ ส่วนคู่ของแนนนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาอิตาชิริวาเล่นะครับ แพ้โตโยต้าของเตยนะครับ ไป ศูนย์ต่อสาม เซต สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด
ยี่สิบ
นะครับ ส่วนลีกเกาหลีใต้คู่ของโมเมธนชานะครับ ต้านไม่อยู่นะครับ พิงสไปเดอร์ ย้ำแค้นไอพาร์ตนะครับ ซึ่งวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ครองจ่าฝูงยาวๆนะครับ ก็ไฮพาร์ตต้นสังกัดของโมเมธนชาสุขสดนะครับ ลงสนามพบกับพิงสไปเดอร์ต้นสังกัดของคิมยอนคายอง ซุปเปอร์สตาร์ลูกยางแดนโสมขาวนะครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า เช่นกันนะครับ ผลปรากฏว่าพิงสไปเดอร์เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไฮพาร์ทไปแบบขาดลอยเลยนะครับ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า นะครับ ส่งผลให้พิงสไปเดอร์เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด คะแนนนะครับ ครองจ่าฝูงต่อยาวๆเลย ขณะที่ไฮพาร์ทมี สิบสอง คะแนนเท่าเดิมนะครับ รั้งอันดับหกของตาราง ก็อย่าลืมมาใจช่วยเชียร์สาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่น หรือว่าลีกอื่นๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ